โอเค สวัสดีครับนักเรียน อ่า อันนี้เป็นคลิปวิดีโอ สรุปการคูณและการหารเศษส่วนนะลูก อ่า เป็นการคูณและการหารเศษส่วน แต่ในคลิปนี้คุณครูจะสอนเรื่องการคูณเศษส่วนนะลูก อ่า คลิปนี้ครูจะสอนเรื่องการคูณเศษส่วน อ่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างง่ายๆก่อนนะลูก นักเรียนดูตามรูปได้เลย ใครที่มีหนังสือเปิดตามเลยในหน้า ห้าสิบหก ในตัวอย่างที่ในข้อที่หนึ่งการคูณเศษส่วน อ่ะ เรามาดูนะลูก เรามาพิจารณา พิจารณาเศษหนึ่งของห้าส่วนหก พิจารณาเศษหนึ่งส่วนสองของห้าส่วนหก ของคืออะไร ของคือคูณ ดังนั้นหรือเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าส่วนหกได้ดังรูป ดังนั้นหมายความว่านักเรียนการคูณเศษส่วน นักเรียนสามารถ คูณกันได้เลย ไม่ต้อง ทำตัวส่วนให้เท่ากัน อ่า อย่างเช่น อย่างเช่น หนึ่งส่วนสองคูณห้าส่วนหก นักเรียนสามารถนำหนึ่ง นำหนึ่งคูณกับห้าได้เลยได้ห้า ต่อมาสองคูณหกได้สิบสอง อ่ะ ตอบเลย แค่นี้เอง อ่ะ ต่อมาเรามาฟังนิยามนะลูก นิยามเขาบอกว่าผลคูณของเศษส่วน อ่ะ ตรงนี้นะ ผลคูณของเศษส่วนคือเศษส่วนซึ่งมีตัวเศษเท่ากับผลคูณของตัวส่วน และตัวส่วนเท่ากับผลคูณของตัวส่วน ดังนั้นหมายความว่าเศษคูณกับเศษส่วนคูณกับส่วนนั่นเอง อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างสองข้อนะลูกในวิดีโอนี้ อ่ะ ในตัวอย่างที่สิบสาม จงหาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้ โอเค จงหาผลคูณของจำนวนต่อไปนี้ อ่ะ คุณครูขอลบก่อน อ่ะ ข้อที่หนึ่ง อ่ะ นักเรียนดูฝั่งนี้นะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง วงเล็บ ลบสอง เศษสองส่วนเก้า ลบสองเศษสองส่วนเก้า คูณกับสามส่วนห้า อ่ะ คูณกับสามส่วนห้า ดังนั้นเท่ากับนักเรียนต้องทำอะไรก่อน ต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน อ่ะ เก้าคูณสอง สิบแปด บวกอีกสองเป็นลบยี่สิบส่วนเก้าคูณกับสามส่วนห้า โอเค เท่ากับ ลบยี่สิบคูณสามส่วนเก้าคูณกับห้านั่นเอง โอเค ต่อมานักเรียนดูซิว่า ใช้แม่อะไรตัดได้บ้าง อ่า การคูณ ตัดได้นักเรียนตัดได้ อ่าสักครู่นะ อ่ะตัดนี่ไงสามหนึ่งสาม สามสามเก้า ห้าหนึ่งห้า ห้าสี่ ยี่สิบ อ่าดังนั้นก็จะเหลือเท่าไหร่ลบ สี่คูณกับหนึ่งส่วนสามคูณกับหนึ่ง เท่ากับ ลบอะไรลูกลบสี่ส่วนสามลบสี่ส่วนสามยังตอบไม่ได้ต้องทำให้เป็นอะไรก่อนเป็นจำนวนคละ อ่าเป็นจำนวนคละเพราะมันเป็นเศษเกินเป็นจำนวนคละก็เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนอ่ะ สามหนึ่งสาม อ่ะ สามหนึ่งสามเหลือเศษอีกหนึ่งดังนั้นข้อนี้ตอบลบ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสาม อ่าโอเคใครไม่ทันนักเรียนสามารถย้อนดูได้นะลูก อ่ะต่อมา ต่อมา ต่อมาข้อที่สอง อ่ะเรามาดูข้อที่สอง คนที่ไม่ทันนักเรียนย้อนดูได้ลูกถ้าครูพูดไวไป อ่ะต่อมาข้อที่สองข้อที่สองนักเรียนสังเกตนะลูกเป็นอะไรทั้งคู่เลยเป็นจำนวนคละทั้งคู่เลย อ่ะข้อที่สองเรามาหน้านี้ อ่ะ ข้อที่สองนักเรียนสังเกตนะเป็นจำนวนคละทั้งคู่เลย โอเค อ่าข้อที่สองเป็นจำนวนคละเราจะต้องทำไงลูกเราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อน
เขาบอกว่าซอยกลางเต็ม
เท่ากับ ลบ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองคูณลบเจ็ดเศษหนึ่งส่วนห้าลบหนึ่งส่วนสองทำให้เป็นเศษเกินคือสอง หนึ่ง สองบวกอีกหนึ่งเป็นลบสามส่วนสองคูณกับ เจ็ดห้าสามห้าบวกหนึ่งเป็นอ่ะข้อนี้นะเจ็ดห้าสามห้าบวกหนึ่งเป็นลบสามหกส่วนห้าโอเคเราได้แล้วเราก็จะได้เป็นลบสามส่วนสองคูณกับลบสามสิบหกส่วนห้า เท่ากับ อ่ะโอเคนักเรียนสังเกตดูนะ อ่ะเราก็เขียนเลยลบสาม คูณลบสามสิบหก ส่วนด้วยสองคูณกับห้า อ่ะตัดกันได้ไหมได้ สองอะไรสอง หนึ่ง สอง สองลบสิบแปดได้สามสิบหก โอเคต่อมาเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เหลือลบสามคูณลบสิบแปด ลบสามคูณลบสิบแปดส่วน สอง หนึ่ง สอง หนึ่งคูณกับห้าโอเค ลบสามคูณ ลบสิบแปดลบคูณลบเป็นบวก อ่าห้าสิบสี่ส่วนด้วยห้าโอเคห้าสิบสี่ส่วนด้วยห้าเป็นจำนวนอะไรลูก เอ้ยเป็นเศษเกินต้องทำให้เป็นจำนวนคะ ใส่ห้ารอ ห้าอะไรได้ห้าสิบสี่ห้าสิบเป็นห้าสิบเหลือเศษสี่ เห็นไหมลูกดังนั้นข้อนี้ตอบ สิบ จำนวนเต็มสิบเศษสี่ส่วนห้า โอเค อ่ะสำหรับในวิดีโอนี้ คุณครูมีนักเรียนให้คุณครูให้นักเรียนทำลองทำดูสองข้อ ใส่ในกระดาษที่คุณครูบอกไว้เลย โอเคนะลูกอ่ะและที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมกด ติดตามครูไว้นะลูกอ่าเดี๋ยวครูจะลงคลิปวิดีโอ ในเรื่องต่อไปโอเคลูกอ่าวันนี้สวัสดีครับ